ไอ้ซีโรดอย่างนี้ครับ นะซีโรดแล้วก็สมชายแสวงการนะครับ ได้ไอ้เหี้ยตัวนี้ครับนะ มากันแน่กันแหนบอกว่า นะครับ การเฉลิมฉลองสงกรานต์นะครับนะรดน้ำดำหัวเนี่ย นะครับ วิปริตนะครับเขาบอกว่าวิปริต นะ ภาพเฉลิมสงกรานต์นะครับประเพณีเขาก็เป็นอย่างนั้นนะครับมึงจะให้ทำยังไง นะอย่างอาซีโรดมันก็บอกว่านะครับโอ้ยนะครับ นะคณะที่เดินตามไม่ไม่โดนน้ำเลยครับนะไม่เดินน้ำสักคนนะครับ นะก็มีแต่โดนน้ำสองคนครับมัน มันเหมือนกับนะครับ มันผิดปกตินะครับนะ เขาเสือกไปทุกเรื่องครับคนกลุ่มนี้ผมไม่เข้าใจนะครับนะ นายกเขาเดินทักทายนะครับนะ นะ ทักทาย ประชาชนหรือว่ามวลชนนะครับนะ เขาเดินทักทาย มันก็มีน้ำนะครับมีการลดน้ำสาดน้ำนะครับขอพร บางคนก็นะครับนะแทบจะเข้ามาขอถ่ายรูปนะครับ แต่ทางคณะของนะครับนายกก็นะครับ นะ พูดง่ายก็คือคุ้มกันนะครับ นะแต่มันก็เอามาเป็นประเด็นนะครับเอามาเป็นนะครับ บอกว่าเป็นการสงกรานต์ที่มีนะครับวิปริต นะครับวิปริตวิปลาสนะครับไม่เป็นไปตามประเพณีครับ จะให้ทำยังไงนะครับจะให้แก้ผ้า จะให้ท่านทักษิณแก้ผ้าเดินนะครับ นะถึงจะเป็นไปตามประเพณีสาดน้ำเอาปืนนะครับเอาปืนฉีดน้ำยิง นะครับ น้ำความดันสูงอย่างนั้นครับปืนฉีดน้ำความดันสูงนะครับไม่เล่นกับประชาชนอย่างนั้นครับจะให้ทำยังไงครับ นะกูถามหน่อยนะไอ้สมชายแสวงการ มึงนี่ทุกเรื่องเลยนะกระแน่กระแหนแซะนะครับ นะ ปากหมาครับในปากมึงเนี่ยครับมีแต่หมาครับคนพวกนี้นะ ไม่เคยครับที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆครับ นะ มึงยอมรับไม่ได้นะครับมึงก็เอาเชือกไปครับแค่นั้นครับไอ้จิโร่ นะมึงเอาเชือกไปมึงจะมากระแน่กระแหนทำไมครับทำไมจะต้องนะครับ ทำไมนายกจะต้องทำนะครับ นะครับไปฉลองสงกรานต์ทำไมจะต้องนะครับทำในสิ่งที่มึงต้องการ มึงเป็นใครมาจากไหน นะ จะต้องมานะครับต้องมาถามมึงก่อนใช่ไหมครับโอ้ย นะครับเดิน นะครับหาเดินพบปะประชาชนเดินอย่างไงครับ นะต้องไปถามพวกมึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะมันเป็นเรื่องของปกติครับนะ ปกตินายกที่จะไปทักทายพี่น้องประชาชนนะครับเดินเป็นหมู่คณะไปครับ นะ มากล่าวมาแชะนะครับบอกว่า นะครับไม่เปียกนะครับมันไม่เป็นธรรมชาติเป็นไปได้ยังไง นะนี่คือคนพวกนี้มันอิจฉาริษยานะครับ ทำอะไรเนี่ยครับนะ มันจะมาแซะมันจะมานะครับวิพากษ์วิจารณ์ นะแต่มันนะครับแต่พวกมันเนี่ยนะครับเคยทำอะไร นายศิโรตม์ นะมึงก็คือลูกหาบขี้ข้าของจตุพรนะครับ นะขี้ข้าลูกหาบนะ เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับกับม็อบพวกที่เห็นดีเห็นงามกับม็อบจตุพรนะครับนะคปท หรือว่าทนายนกเขานะครับไอพิชิตชัยมงคลนะครับกองทัพน้ำถือว่าเป็นขี้ข้ามันครับเป็นลูกหาบครับ นะ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมันนะครับรับเงินนะครับรับกล้วยมาจาก พวกนะครับพวกเสีย เสียผลประโยชน์นะครับกับรัฐบาล นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ <laughs> นั่นก็เสียผลประโยชน์จากนะครับการบริหารประเทศของ นะครับท่านอุ๊งอิ๊งครับนะเสียผลประโยชน์กลุ่มทุนผลประโยชน์แค้นส่วนตัวครับ พวกบ่อนนะครับ นะพวกบ่อนพวกโรงแรมครับ สะเทือนครับท่านผู้ชมนะพวกบ่อนพวกโรงแรมพวกห้างครับ นะในกทมนี่แหละครับ นะ เสียผลประโยชน์ครับเพราะว่านะครับเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันมันจะเกิดได้หรือเปล่า เหมือนกับเด็กอยู่ในท้องครับนะเหมือนกับเด็กอยู่ในท้องอยู่ บอกว่าเกิดมาแล้วจะเป็นคนอับปีจังไรเป็นคนนะครับกะลีบ้านกะลีเมืองครับ นะ กฎหมายนะครับนะ Entertainment Complex มันเหมือนเด็กอยู่ในท้องอยู่ในครรภ์มารดา มันยังไม่เกิดคุณบอกว่ามันไม่ดีแล้วครับหาพวกนั้นบอกไอ้พวกเสียชาติเกิดนะครับ นะ พวกเสียชาติเกิดมันบอกว่าเป็นเด็กไม่ดีแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าไม่ดีครับ นะเด็กมันยังไม่ได้เกิดมาครับ ยังอยู่ในครรภ์มารดาอยู่ เหมือนกับกฎหมายนะครับคาสิโนนี่แหละครับมึงรู้ได้ไงว่ามันไม่ดี ประเทศไทยมันเคยมีเลยเหรอ นะมันเคยมีเลยเหรอครับคาสิโนมันไม่เคยมี ในเมื่อมันไม่เคยมีแล้วมึงรู้ได้ยังไง ไอ้พวกเสียชาติเกิดนะครับมึงรู้ได้ยังไง ที่มึงบอกว่าไม่ดีที่มึงมาเห่ามาหอนเนี่ย ถามนะครับไอ้บุรวี <laughs> อ่าไอ้เสียชาติเกิดมึงรู้ได้ยังไง เหมือนเด็กอยู่ในท้องครับ ยังไม่ได้ออกมาจากครรภ์มารดาครับ จะบอกว่าเป็นคนพิการเป็นคนตาบอดหูหนวกแล้วครับเป็นไปได้ยังไงครับ นะพิการครับขาไม่มีแขนไม่มีครับพูดไม่ได้ ตาบอดมึงรู้ได้ยังไงเขายังไม่ได้เกิดมาเลยครับ จินตนาการครับ โดยเฉพาะไอ้นะครับ นะ นายทหารเน่านะครับนะพันโทพลดอนนะครับ <laughs> โอ้โหครับนะผมฟังแล้วมันมันทำไมถึงมันโง่เป็นควายครับไปเป็นลูกหาบของจตุพรได้ยังไง นะมีความรู้เสียเปล่าครับ แสดงว่าไม่มีความรู้ถ้าคนมีความรู้เนี่ยมันคิดไม่ได้หรอกครับ อย่างไงก็ต้องให้โอกาสนะครับผม นะครับว่าสสบางคนคงมีหุ้นอยู่กับโอ้ครับกับบ่อนเถื่อนแน่ๆโอ้ขอบคุณนะครับนะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะโอกาสต่อไปอาจจะมีการ นะครับโอนอินนะนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของแดงสามวานะครับจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ นะทำให้พวกมันสะเทือนเลยครับ ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผครับนะ น่าจะมีหุ้นส่วนนะครับอย่าง เอฟ ซี พูดนะ นะถ้าอย่างนั้นมันไม่โอ้โห ออกตัวแรงขนาดนี้แต่ละตัวครับ นะแต่ละตัวนี่ออกตัวแรงครับ นะว่าโอ้โหอย่างพาราดอนโอ้โหรัฐบาลนี้นะครับผู้กำกับเขาไม่เอาแล้วครับเขาต้องการเปลี่ยนตัวครับใครล่ะผู้กำกับ นะ ใครเป็นผู้กำกับ ไอ้เสแมว <laughs> นะมึงบอกมาที่ใครเป็นผู้กำกับรัฐบาล นะมึงบอกสิครับ พูดแบบนะครับคนปัญญาอ่อนครับพูดได้ยังไงผู้กำกับรัฐบาลนี่ใครเขาต้องการเปลี่ยนตัวนายกใครล่ะครับต้องการเปลี่ยน นะคนที่เปลี่ยนตัวนายกได้ก็คือประชาชนสสในสภาครับ นะสสในสภาห้าร้อยคนคือไม่เอานั่นแหละคือนะครับเปลี่ยนตัวนายกครับ แล้วมึงเป็นใครล่ะครับแล้วใครครับที่จะเป็นเป็นผู้กำกับรัฐบาลนี้ครับ นะบอกว่าแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้ครับมึงพูดได้ยังไงครับครับ นะโอ้โหครับ มึงจบจปรมาได้ยังไงไอ้เสแมวนะนี่แหละครับ เหตุการณ์ทางใต้ไม่สงบเพราะว่ามีนายทหารนะครับ เสียชาติเกิดแบบนี้ นะ รัฐบาลเพิ่งมาครับ นะรัฐบาลเพิ่งมาครับ แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะครับ นะผู้กำกับเขาต้องการเปลี่ยนตัวครับไอ้ผู้กำกับที่เขานะครับประชาชนสิบเอ็ดล้านเสียงเขาเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ เขายังให้โอกาสรัฐบาลนี้ทำงานให้อยู่ครบเทอมครับ นะคนที่เขาเลือกเพื่อไทยคนที่เขาเลือกรัฐบาลนี้มาครับ นะเขาไม่ได้เคยคิดเหมือนมึงเลยนะแต่พวกมึงเนี่ยมโนไปเองครับ นะมโนไปเอง นะครับนะโดยว่าคนนั้นนะครับ เป็นผู้กำกับจะต้องเปลี่ยนตัวครับไม่เอาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ไม่สมราคาคุยครับ มึงต้องพูดนะครับประเทศชาตินะครับ ประเทศชาติมันเจ๊งมาสิบปีแล้วครับผู้ถามหน่อย นะ ถ้าเป็นบ้านก็ผุพังหมดครับท่านผู้ชม รัฐบาลนี้มาฟื้นฟูนะครับ กำลังมาฟื้นฟูครับ โดยเฉพาะไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวครับ นะไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวมีพรรคร่วมครับ พรรคร่วมก็คอยขัดแข้งขัดขา นะจะทำอะไรได้ อย่างยกตัวอย่างหาเสียงว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญครับเอายกตัวอย่าง นะและเป็นไงครับ ไอ้กระท่อมเงินทามันก็ขวาง พาราดอน นะมึงพูดความจริงบ้างสินะ นั่นคือนโยบายครับถ้ามึงบอกว่าทำไม่ได้ นะครับนะอย่างสาอย่างนะครับ เงินดิจิตอลแบงก์ชาติก็ขวางนะครับ <laughs> พาราดอนแบงก์ชาติขวางไอ้น้อง มึงรู้ไหม ที่รัฐบาลนี่ทำอะไรไม่ได้พยายามตั้ง กิติรัตน์ ณ ระนองครับที่เข้าไปเป็นบอร์ดแบงก์ชาติ นะครับไอ้กิจฎีกานะครับ ไอ้มีชัยมันก็ขวางไงมึงทำไมไม่พูดคำนี้ครับ มันจะเดินไปได้ยังไงล่ะครับ มันมีไอ้ขี้ของขวางคลองครับ นะไอ้เศรษฐพุทธอย่างนี้ครับ นะเศรษฐพุทธกับนะครับกับ เอ่อ กิติรัตน์ ณ ระนองครับเหมือนกันครับเศรษฐพุทธก็เคยเป็นที่ปรึกษานะครับ นายกนะครับนายกสามปมาก่อนครับ แต่ก็มีสิทธิ์เข้าไปเป็นบอร์ดแบงค์ชาติได้ครับเศรษฐพุทธ นะครับทำไมนะครับ ทำไม นะกิจฎีกานะครับ โดยเฉพาะไอ้มีชัยวิษณุนะครับไอ้วรศักดิ์มึงทำไมไม่ขวาง นะทำไมเป็นได้ สมัยประยุทธ์เป็นได้ครับคนที่เคยเป็นอดีตที่ปรึกษานายกนะครับถือว่าเป็นฝ่ายการเมืองครับนะถือว่าเป็นฝ่ายการเมือง นะเป็นบอร์ดแบงค์ชาติได้ แต่ทำไมกิติรัตน์ ณ ระนองก็ก็เป็นรองนายกไม่ได้แต่งตั้งเป็นทางการครับ แค่เป็นที่ปรึกษานายกแต่ไม่ได้เป็นแต่งตั้งเป็นทางการ นะทำไมถึงกิตติกา ถึงตีตกนะครับ บอกว่านะครับ บอกว่าเป็นเป็นฝ่ายการเมืองครับ นะเป็นฝ่ายการเมืองไปเป็นบอร์ดแบงค์ชาติไม่ได้เห็นไหมครับ มันจะทำได้ยังไงดิจิตอล